ด่วนแจ้งข้อกล่าวหาผู้กำกับสน.พญาไทคดีสารวัตรแบงค์ ผู้กำกับเบิ้มโดนด้วย ด่วนแจ้งข้อกล่าวหาผู้กำกับสน.พญาไทคดีสารวัตรแบงค์ ผู้กำกับเบิ้มโดนด้วยหลังเกิดเหตุยิงกลางงานเลี้ยงบ้านกำนันนก จากกรณีวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกกฤษฎาพร จงอักษร ผู้กำกับสน.พญาไทได้มาให้ปากคำเพิ่มเติมกรณีที่ พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว หรือสารวัตรแบงค์ สวสทรหนึ่ง กกสอง บกทร ถูกนายหน่องยิงเสียชีวิตที่งานเลี้ยงบ้านกำนันนก ซึ่งทางพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุได้ขับรถตามประกบท้ายรถที่พาสารวัตรแบงค์และพันตำรวจโทวสินทร์ไปส่งโรงพยาบาลจริง แต่ว่าไปหลงตรงบริเวณแยกปั๊มน้ำมัน พีที เพราะลูกน้องเลี้ยวผิดทำให้เสียเวลาไปประมาณ แปด นาที จึงตามไปถึงช้า ไม่ได้ออกไปพร้อมกับผู้หญิงในงานตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด มีตำรวจกองปราบชุดคลี่คลายคดี รวมถึงตำรวจชุดสืบสวนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ทยอยเดินทางหอบแฟ้มเอกสารสำนวนคดีเข้ามาที่ห้องประชุมเสสเวช เบื้องต้นมีรายงานว่าตำรวจมีการตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้ม และพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร ผู้กำกับสน.พญาไทในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต่พิจารณาความเห็นสั่งไม่ฟ้องผู้กำกับเบิ้มเพราะเสียชีวิต ส่วนพันตำรวจเอกกฤษฎาพรไม่รอดถูกแจ้งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และอยู่ระหว่างพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาให้การเท็จเพิ่มเติม